นะ นิพพินทิยการิสสะ สมฺมทตฺโถ วิปจฺจติ ประโยชน์ย่อมไม่สำเร็จโดยชอบ แก่ผู้ทำโดยเบื่อหน่าย ไม่ว่าจะทำกิจการใดก็แล้วแต่ ต้องทำด้วยความขยันหมั่นเพียร ทำด้วยความเสมอต้นเสมอปลาย จึงจะสามารถประสบความสำเร็จในกิจการนั้นๆได้ คนที่ทำเล่นๆ ทำไม่จริงจัง ทำแบบเบื่อๆหน่ายๆ ย่อมไม่สามารถที่จะทำกิจการใดๆ ให้สำเร็จลุล่วงได้ ไม่ว่าจะเป็นงานทางโลกหรืองานทางธรรมก็ตาม งานทางโลกคืองานที่ทำเพื่อหาเลี้ยงชีวิต งานที่ทำเพื่อสร้างฐานะ หารายได้มาจุนเจือครอบครัว สร้างชื่อเสียงให้ตนเอง เป็นต้น ก็ต้องทำด้วยความขยันอดทน เสมอต้นเสมอปลาย ทำเล่นๆไม่ได้ งานทางธรรม คือการปฏิบัติเพื่อขัดเกลาจิตใจ ทำลายกิเลสตัณหาให้หมดสิ้นไปจากจิตใจตนเอง ก็ยิ่งต้องใช้ความขยันอดทนมากยิ่งขึ้นไปอีก ทำเล่นๆย่อมไม่สามารถสำเร็จได้เลย ดังนั้นไม่ว่าทำงานใดๆก็ตาม ต้องทำด้วยความขยัน จริงจัง อดทน เสมอต้นเสมอปลาย จึงจะสำเร็จลุล่วงสมความปรารถนาได้